ตรงนี้สักข่าวมือวันไหลทำใจให้เจ็บ ไม่เพ้อเสียวันนี้เราที่ข่าว สักตัวของ
Konduru lang du set yalum kot like kot titum dui.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเกม World of Tanks นะครับผม วันนี้ ไม่ใช่สิผมหายไปที่ผมลงคลิปบอกว่าผมจะ หายไปแล้วไม่ต้องแปลครับผมผมก็หายไปไม่นานนะผมนะหายไปแป๊บเดียวก็จะกลับมานะครับผมนะ ผมก็เป็นคนชอบทำ YouTube อยู่แล้วอะครับผมนะความฝันแต่เด็กครับผมต้องสานฝันให้ จริงๆครับผมตอนนี้ก็ ทำ YouTube ไปเรื่อยๆอ่ะเผื่อคนจะติดตามเป็นล้านอ่ะ ความหวังไปสักไกลอีกแล้ว <laughs> โอเคคนเราก็ค่อยเป็นค่อยไปครับผมนะ หลังจากที่ผมไปเล่นหลังไมค์ครับผมก็ไป วิจัยปลดล็อกเจ้าคันนี้ครับผมมีชื่อว่า Conway นะครับผมเจ้ารถคันนี้อ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับนะ ก็ ของที่อัปเกรดเป็น ผมจะเน้นเล่นปืนซะก่อนแล้วค่อยมาอัพเครื่องยนต์นะครับนะ เพราะผมจะเล่นเจ้า FV นะครับผมคันนี้ FV 405ครับผมเพราะผมก็อยากได้ไง หลังจากที่เรา ได้เจ้ารถ FV เท่าไหร่นะ1เอ้ยใช่ 215B 183 ไปอ่ะ ผมก็เกิดความโลภอีกแล้ว <laughs> ผมก็จะได้ FV 405ไอ้เหี้ย <laughs> โอเคครับผมส่วน stat ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเอาเป็นว่าจะรีวิวไปในตัวเลยนะครับ โอ้โหเงินก็ไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ ส่วนทองจาก300เหลือ1เพราะว่าผมไปซื้อไอ้นี่ไง เนี่ย มาอัปเกรดไอ้คันเนี้ยเนี่ยไอ้คันเนี้ย โอเคเราไม่พูดมากทำเพลงครับผมแล้วก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ ขอลดเสียงหน่อยกัน โอเค เพราะว่าถ้าไม่ลดเสียงในเกมจะกลบเสียงผม เรามาอยู่ในห้อง tier 9และ tier 10นะครับผมนะ เดี๋ยวรอโหลดก่อนนะครับ โอเค lag ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเครื่องมันก็ร้อนนะครับผม ก็เลยทำงานช้าๆหน่อย ก็ไม่คงเป็นไรหรอกมั้งเนาะ ส่วนเงาผมก็จะไม่เปิดนะครับผมนะเพราะว่ามันทำให้แหลกมากๆเลยนะครับผมไอ้เงาเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็ซุ่มยิงไปก่อนนะครับผม เจอ WT ข้างหน้าครับผม2คัน3คันโอเค4คัน เจอแล้ว เข้าไป30ครับผม ถือว่าพลาดครับผมนัดนี้พลาดมาก นัดละเท่าไหร่วะ 4,000 ใช่ไหมลืม ลูกทอง HE ลูกทอง เฮ้ยเจอ E75 ว่ะ เอ้ย เข้าไปครับผม ติดไฟครับผมแต่เขา หยุดไฟไปได้ก่อนเข้าไป600เท่าไหร่นี่แหละ ลืมดู โอเคครับผม ก็ตอดเข้าไปครับผมเพราะว่ารถเรามันบางมากนะครับผม เราต้องเล่นต่อเข้าไปนะครับ อย่าต้องดูข้างหน้าด้วย ตอนนี้แหลกครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ เพราะตอนนี้โทรศัพท์ก็เริ่มช้าเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวขอซุ่มก่อนนะครับ ผมจะเล่นประมาณสัก 15-16 หรือว่าถึง20นาทีก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเล่นประมาณนี้ครับผมถ้าผมมาพากย์อย่างนี้นะครับไม่ได้ทำเกี่ยวกับ EXE นะครับ โอเค ส่วน EXE นี่ผมจะไม่ ทำให้มันยาวผมเพราะว่า มันก็ตัดต่อเยอะนะครับก็เลย ไม่ทำมันนานนะผมคลิปประมาณสัก5-6 นาทีเนี่ยถึง7นาทีเนี่ยแหละคลิปพวกตลกคลิปมีมเนี่ย โอเคครับผม ข้างด้านหลังของเราก็มาครับผมจังหวะนี้เสียเปรียบมากๆเลยนะครับผม ผมว่าชัวร์1 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วว่า เกมนี้ต้องแพ้แน่ๆครับผมนะ ผมไม่อยากอัดคลิป replay แล้วอยากเล่นไปพากไปนี่แหละถึงจะได้ดูความกากของผมว่ามาผมเล่นอย่างเงี้ย จะโหดเหมือนในคลิปที่ผมดู replay ไหม <laughs> เข้าไป โอเคจังหวะนี้ผมโดนยิง2คันนะผมยิงผมมา จังหวะนี้เจ็บหนักครับผมนะ มันยิงไอ้พลยิงหรือพลเลงผมก็ไม่รู้นะ ตอนนี้โอ้โหเป้านี่หุบช้ามากๆแล้วก็เป้าใหญ่ครับผม พลยิงน่าจะตายนะครับโอเคเห็นไหม ไม่แม่นละปืนไม่แม่นละจังหวะนี้ปืนไม่แม่นละ เจ้า Conway เอ้ย เฮ้ยมันเห็นผม โอ้ตาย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 เงินติดลบหลาย พันแน่จะบอกเลย ต้องมีเงินมากๆครับผมอันนี้ผมมาอยากให้ทุกท่านผู้ชมมาดูเฉยๆมาดิมาดิมาดิ สวยเมื่อกี้นัดเข้าสวย ดีนะที่ยิงเข้าไม่งั้นผมตายหาแน่นอน โอเคจังหวะนี้เหลือผมคนเดียวครับผม ซึ่ง confirm ว่ายังไงก็ไม่รอดนะครับผมนะ โอเค ตาย แพ้ไปอย่างราบคาบนะครับกับเกมแรกนะครับ Confirm ว่าเงินมันต้องติดลบแน่ๆกูบอกเลย ต้องติดลบแน่ๆ ใช่ไหมติดลบไหม นั่นไง 7,000 สวยครับ เงินเหลือ 13,705 โอ้โหเงินอย่างน้อยอ่ะ ขอตัวเลขเงินมาตัวเลขเงินตัวเลขเงิน โอ้ขยะ ไอ้กล่องพวกนี้มันขยะเกิน เดี๋ยวผมขอไปปรับกราฟิกลงแป๊บ ปรับลงให้หมดเลย เอฟเฟกต์ต่ำ การวาดไม่ต้องปรับเยอะหรอกนี่มันจะ lag ของผมไม่เน้นความสวยงามนะครับผมนะสำหรับการเล่นของผมนะ ผมจะเน้นแบบเอ้ยทุยเหี้ยอีสานเริ่มมาแล้วผมจะเน้นแบบเล่นแล้วลื่นนะครับไม่กระตุกนะครับผมนะ ก็รีบทำคลิปก่อนแล้วกันเพราะว่า วันที่17ก็เปิดเทอมแล้ว ใกล้จะเปิดเทอมแล้วก็ไม่อยากไปโรงเรียนเท่าไหร่ขี้เกียจ <laughs> ก็การขี้เกียจไปโรงเรียนมันก็ไม่ดีนะครับผมนะ ก็อย่าทำตามแล้วกัน ผมก็ไปโรงเรียนทุกวันนะผมไม่เคยขาดเรียนเลย บางครั้งจำเป็นก็ต้องขาดจริงๆครับผม ไม่ใช่ไม่เคยขาดเรียนหรอกก็เคยอยู่ถ้ามันจำเป็นนะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปขาดมันเลยนะครับผมนะ โอ้ปรับกราฟิกลงก็ยังโอ้ยังแหลกเหมือนเดิมเลย เราจะไปทางด้านนี้นะครับผมนะ E75 ตามหน่อยเพื่อน เล่นอีกสักเกมหนึ่งก็พอละเกมนี้กับอีกเกมหน้าเนี่ยพอละ2เกมเนี่ย อันนี้ให้เล่นสุดๆเลยนะครับผมนะเอ้ยใครสปอร์ตE75 สปอร์ต เอ๊ะ <laughs> E75 เขาเล่นอย่างนั้นเหรอวะ เขาไม่มาแทงให้เพื่อนเหรอ <laughs> ไอ้พี่แทงยังไงวะเนี่ยถามจริง นี่คนเล่นเป็นต้องอย่างนี้โดนยิงไปหนึ่งดอก very sad ครับ อัพเครื่องยังไม่เต็มครับผม การหมุนองศาตัวก็ยังช้าอยู่นะครับ ขออภัยทุกคนด้วยนะครับเมื่อกี้ โอเค โอเคเข้าไป635ถือว่าคุ้มอยู่กับ damage นัดนี้ครับผม ต้อง save ตัวก่อนเพราะว่ารถถังเราเนี่ยเป็นรถถังที่บางครับผมนะ เป็นกล่องกระดาษเลยทีเดียวนะครับผมนะ ผมเอาง่ายคือว่าเช่นหนึ่งมันยิงกูเข้าอ่ะเอาง่าย เฮ้ย เอาละ โอเค เราก็เล่นๆอยู่แถวๆนี้ก่อนนะผมเล่นกับเมาส์ T75 ขึ้นมา สวยครับผมเอาเมาส์แตกครับผมนะ เขาก็สุดฝีมือแล้วเขาแทงสุดฝีมือแล้วครับผมนะเขาทำดีแล้ว ไก่นี่เข้ากูทุกคลิปเลยทุกคลิปเลยนะไอ้ไก่เหี้ย <laughs> โอ้โห กูทำคลิปตอนไหน มึงก็ยังร้องนะ ไอ้เหี้ยตอนกูไม่ทำแม่งก็เสือกไม่ร้อง โอ้โห ไก่เวร ยังไม่หยุดอีก ใครสปอร์ตเอ่ย ทางนั้นเขายิงตาย โอเค ยิงตายเรียบร้อยแล้ว ไปเก็บอันนี้ดีกว่า T57 ดีกว่านะครับ โป้ง โอเค ถือว่าติดลบน้อยอยู่นะครับ ไปอีกหนึ่งเกมแล้วกัน เพื่อเป็นการเสียเวลา ลองดูสิว่าผมจะชนะสักเกมไหม ลองดูคลิปเนี้ย ผมเล่นไม่เก่ง ผมบอกแล้วผมเล่นไม่เก่ง ไอ้พวก replay ที่ เห็นว่าชนะ ผมก็เอาแต่ไอ้พวกชนะมานะครับผมนะ ถ้า replay เนี่ย ไป กะว่า ตอนนั้นผมซื้อเท่าไหร่วะ ตอนนั้นทอง 2,000 ทองราคา 59 บาท ผมก็ซื้อมาแล้วได้ 2,000 แล้วก็ซื้ออีก 25 บาท 500 ทองเนี่ย ผมกะว่าจะซื้อลายของ FV นี่แหละ ผมดูไปดูมาว่ามันก็ไม่คุ้ม ผมก็เลยไปซื้อ ไอเนี่ยอะไรวะ เร่งประสบการณ์เร่งพวกเงิน เร่งอะไรเนี่ยแหละ 1 เดือนเท่าไหร่วะ ประมาณสัก 2,000 เท่าไหร่ลืม ผมก็เลยไปซื้อมันน่าจะคุ้มกว่า ซื้อลายแล้วกัน เพราะว่าลายมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร มันแค่เพิ่มความเท่เฉยๆ ผมก็เลย ก็ซื้อเร่งอันนี้แล้วกัน เร่งเงินเร่งประสบการณ์แล้วกัน โอเค สวยครับผม โชคดีของผมนะที่ยิงโดน ถ้ายิงไม่โดนคือจบ แต่ผมยิงไปเมื่อกี้แค่7 damage มันไม่คุ้มกับลูก HE นั่นละ 6,000 เลยครับผม ไม่ใช่ 6,000 4,000 4,000 เท่าไหร่นี่แหละ BC 25T โอเคครับผมจากวันนี้เพื่อนเขาแทงให้เราแต่ผมก็ไม่สามารถเข้าไปยิงได้นะครับ โอ้โห โดน FV เขามาซัดหน้าเขาให้แล้วก็ตายไปเรียบร้อยครับผม โอ้ติดศพเพื่อนว่ะ confirm ว่าน่าจะแพ้อีกแน่นอน โอ้ย แย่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  แย่แย่แย่บอกเลยว่าทีมเงี้ยแย่แย่แล้ว ยิงบอลไปหนึ่งนัด เพื่อนเรา T92 เขากำลังจะมองอันนี้อยู่ อ๋อนั่นนะเขาออกมาแล้วเขาออกมาแล้ว สวยครับผมสวยครับผมนัดนี้ แต่ว่าไม่คุ้มนะครับ ที่จริง damage เต็มแค่700แต่มันยิงออกมา600นี่ผมใช้ลูก AP โอ้ย HE ธรรมดาโอ้ยกูพูด AP ถูกแล้วนี่กูเป็นไรวะเนี่ย AP ธรรมดาน่าจะคุ้มกว่านะครับถ้าอย่างเงี้ย E100ซ่าจังวะ คิดว่าตัวเองถึกแค่นี้จะซ่าหรอวะ ฮัลโหล โอ้โห ไอ้ เขาใช้อันนั้นก่อนไอ้อะไรวะ กันลูกระเบิดแรงสูงผมไม่ได้ออกมานะว่า ผมก็เล่น safe ดีกว่า ผมก็เลยไม่ออกมา ก็ไม่เอามา โอเคสวยครับผมนัดนี้นัดเดียวจอดกลับลงไปครับผม โอเค K92 เขากำลังมองผมอยู่ครับผมยิงมาหนึ่งนัดครับผมโอ้โห เกือบตายครับผม โอเค เกมนี้น่าจะชนะครับผมนะถ้าเกมพลิกถ้าเขาชนะนี่โอ้โหผมนี่งงแตกเลยนะครับผมนะ โอเคเขายังชนะผมก็ ว่าเขาโปรแล้วกัน โอเคโดนยิงหัวป้อมปืนไปเรียบร้อยนะครับผมนะ สวยครับผมเกมนี้เยี่ยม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  good yeah very good ดูซิว่าเงินเราจะติดลบอีกหรือเปล่า น่าจะไม่ติดลบแล้วมั้ง ใช่มั้งนะ โอเคไม่ครับผมได้ทุนมาโคตรน้อยเลย มีแค่ตัวเร่งอันนี้ <laughs> เนี่ยตอนนั้นผมซื้อเนี่ย ไอ้เนี่ย ผมก็เลยไม่ซื้อลาย FV เพราะไอ้ลาย FV มันแพง 2,500 ผมคิดว่ามันก็เลยไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ค่าซื้อมานะครับ ถ้าใครอยากซื้อลายก็ซื้อไปเถอะถ้าคนรวยนะผมคนจนนะผมไม่มีตังค์เติมเกมหรอก ก็ตังค์ที่ผมเติมไปก็ แค่เล็กน้อย ผมเก็บมานั่นแหละ เฮ้ยจะบ้าเล็กน้อยแค่ไหนวะ59 บาทมันกินได้ทั้ง2 วันเลยนั่นน่ะ59 บาทของผมกินได้ทั้ง2 วันเลยนะครับผมนะอยู่ได้2 วันนะบอกเลย โอเค ก็คุ้มละที่เติมมาเพราะว่ามันอะไรวะ เขามี อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ มี quest เหรอเล่นเกมได้ทีละ100ได้ทีละ100ให้สะสมจนครบ แล้วก็จะปลดล็อกอ่ะให้เราซื้อ59 บาทเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ทุกคนจะเห็นไหมก็ไม่รู้นะ ก็เป็นว่าไม่พูดมาทำเพลงแล้วกันเดี๋ยวทุกคนจะงงว่ากูพูดเหี้ยอะไรนะโอเคมาเริ่มดีกว่าอีกหนึ่งรอบ ผมแถมให้แล้วกันรอบนี้ ผมว่าจะหยุดตั้งแต่รอบเมื่อกี้ละแต่ผมขอแถมอีกหนึ่งรอบ โอเคครับผม เรามาอยู่ในห้อง tier 9แล้วก็ tier 8นะครับ โอ้ร้อนในเจ็บปากมาก ร้อนในเจ็บ เป็นแผลในปาก เย้ เขาจะเล่นไปทางนี้เหรอ โอ้ จะไปไหนดีวะ ขวาร้ายซ้ายดีเอาทางนี้แล้วกัน อย่าออกนะมึงอย่าออกนะเพื่อนโอเคไม่ออก Help me please Come on dude Help me please ช่างเขาแล้วกัน เราเป็นกันสองคนนี่แหละ เล่นไปอย่างนี้แหละไม่มีคนเล่นด้วย เศร้าครับไม่มีคนมาเล่นเป็นเพื่อนเลย <laughs> เฮ้ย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  เย็นเย็น โอเคเพื่อน เขาโดนยิงตีนตะขาบนะเมื่อกี้เขาก็เลยยิงเพื่อนเราไม่เข้า <laughs> ยืนยัน ผมเอาหัวขึ้นไปนิดนึงนี่ผมโดนยิงชัวร์ ที่ผมติดปืนนี้ มันก็ยิงแรงนะครับผมนะ อัปเกรดเอ้ยยิงได้ไหมเนี่ย โอ้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ ไม่ดีไม่ดีครับผมก็ขึ้นไปนี่คือโดนยิงชัวร์ กูอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนกูจะช่วยมึงนี่แหละไม่ต้องเฮลมีหรอก เขากำลังมองเรา กูยิงไม่ได้ผมก็ยิงเขาไม่ได้เขาก็ยิงผมไม่ได้อาจจะวันนี้เพื่อนโดนไปแล้วครับผมนะ500โอ้มาสองคันขนาดนี้เลยเหรอวะ มาสองคันขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เพื่อนถอยหลังจักๆเลยเพื่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูช่วยเอง โอ้โหยิงวืดยิงวืดยิงวืด เพื่อนยิงมันสวยสวยสวย เก็บไปเชี่ยนี้เปรี้ยวเหรอวะเปรี้ยวเหรอวะฮะ เปรี้ยววะ เปรี้ยววะโดนไปดี อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมึงอะฮะ อะไร ง่า เพื่อน ยิงให้หน่อยไอ้นั่นมันจะยิงกูตาย สวย โอเคสุดยอดนะผมในเกมนี้ แพ้2ชนะ2นะครับภายในวันนี้นะครับ นี่ไงโอ้โห เปรี้ยว มันชนทีเดียวผมตายเลย <laughs> โอเคลงออกเลยดีกว่านะครับ ผมเล่นกากก็ต้องขออภัยนะครับผมก็บอกแล้วว่าผมเล่นไม่เก่ง ส่วน คลิปที่ขอไว้ว่านัดเดียวกับลงหรือว่าอะไรเนี่ย ขอช็อตที่แบบว่าดีๆผมก็พยายามจะทำอยู่นะแต่ว่ามันทำยาก มันหาช็อตได้ยากมาก ส่วนมากก็มีแต่ช็อต fail แล้วก็ช็อต fail นี่มันก็ ไม่รู้ดิมันไม่โอเคเท่าไหร่สำหรับช็อต fail ผมก็หาช็อตที่มันไม่โอเคเท่าไหร่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อยู่กับผมนานๆนะครับ FC ทุกคน <laughs> โอเคครับผมบ๊ายบายครับท่านผู้ชม